เพราะอย่างนี้มันโก่งขนาดนี้ไม่ไหวครับเพราะว่าเอาซื้อเชื่อมวิ่งรอดได้ทีละตัวแล้วมันก็ไม่ไหวนะครับ โอเคครับ นะครับอันนี้คือข้อเทียมเรา คำว่าข้อเทียมก็เหมือนกับเราครอบฟันนะครับใสๆให้มันเรียบแล้วก็ครอบไป อันนี้ก็เป็นโลหะ ถ้าอายุน้อยเราก็ prefer บ้านเราตอนนี้หายากแล้วอายุน้อยก็จะใช้เป็นพวกสารพวกไทเทเนียมทั้งหมดมันก็จะให้กระดูกมันจับติดกับโลหะเอง นะครับแต่ถ้าอายุเยอะเราก็จะใช้พวกเป็น stainless steel แล้วก็มีซีเมนต์เข้าไปยึด ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเพราะถ้าเป็นให้กระดูกจับมันกว่าจะลงน้ำหนักได้ต้อง6สัปดาห์เพราะฉะนั้นคนอายุเยอะ6สัปดาห์จะให้เดินอาจจะเสียชีวิตก่อนคนอายุเยอะต้องพยายามให้เดินเร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นจริงๆในกรณีที่เสื่อมมากๆต้องเปลี่ยนเราก็จะใช้ไทเทเนียมในคนอายุน้อยและต้องสามารถถือไม้เท้าไม่ลงน้ำหนักได้ปกติ นะครับแต่ก็ต้องบอกทำใจว่า อีกวันหนึ่ง ท่านเริ่มนัดท่านเสี่ยงว่าวันนี้ ท่านเดินได้วันนี้ไม่ใช่ว่าท่านสบายใจแล้วท่านเริ่มหยอดกระปุกไว้ได้ นะครับเพราะว่า ไปแก้ใหม่ผมไม่รู้ว่าณวันนี้เนี่ยที่เราถ้าเรารื้อเราเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ยท่านเสีย700,000ถ้าณวันที่10 ปีข้างหน้าท่านจะเสียเท่าไหร่ผมไม่ทราบ นะครับเพราะว่าแม้แต่เปลี่ยนข้อเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วท่านเสียประมาณ100,000เดียวเดี๋ยวนี้ขึ้นมา200,000 กว่าบาทแล้วผมไม่รู้ว่าอะไรมันขึ้นเยอะแต่เงินเดือนผมก็ไม่เห็นมากขึ้นแต่ไอ้ของทุกอย่างมันขึ้นเยอะไปหมดนะครับ มาเรื่องหลัง ในปัจจุบันนี้เราพูดเรื่องเสื่อม เรื่องเสื่อมมากขึ้น เป็นแค่ตัวเนี้ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยมาปวดขาปวดน่อง เห็นไหมครับไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ยหมอนเสื่อม มันเสื่อมไงก็ต้องตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ว่ากันไป 7-8,000 บาทเลยนะครับ ตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดูอ้าวมันเสื่อม มันเสื่อมตรงนี้ก็ทำให้ปวด ขาปวดน่องปวดเข่าได้เหมือนกัน อย่างที่อาจารย์ถามที่ยืนนานๆปวดได้เหมือนกันนะทั้งที่มันไม่ได้กดทับเส้นประสาท ตรวจธรรมดาไม่เจออะไรเลยแต่ไปตรวจไปทำนี่แต่นี่จะยืนยันว่าท่านเป็นนี้จริงผมก็ต้องเอาท่านไปบนโต๊ะผ่าตัดเอาเข็มเหมือนบล็อกหลังที่อยู่บล็อกหลังใส่เข็มไปแล้ว เพิ่มแรงดันเข้าไปเหมือนกับเขาทำเหมือนกับท่านได้ยืนได้ก้มได้อะไรเนี่ยแล้วท่านก็ปวดก็แสดงว่ามันเป็นเพราะหมอนเสื่อม